มาต่อ EP 2 กันพี่น้อง ว่าเฮาสิติดแมงโอด ว่ามันสิได้ให้บ่าวพ้วงอยู่เนาะบ่เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันพี่น้อง แล้วพี่น้อง บัดนี้แมงโอดแล้วนะ เห็นอีกแล้วตัวหนึ่งเนาะ ป๊า เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาเอาความกี่คือเห็นอยู่พี่น้อง บัดนี้ บัดนี้เด้อ ตัวใหญ่นะพี่น้อง นี่เนาะ เห็นอยู่บ่ล่ะ นี่ มันมืดพี่น้อง เนี่ย เห็นแต่ปีกมันเนี่ย ตัวใหญ่นะพี่น้อง แมงโอดได้เนาะ เลี้ยวมาแต่ไกลเห็นพี่น้อง พ่อใหญ่โพยังไปหาเอาไม้ติดอยู่เนาะ กำลังว่ามาหาแมงโอดก่อนว่า เห็นแมงโอดเลยพี่น้อง ติดแมงโอดจักจั่นเลยพี่น้อง บัดนี้มื้อนี้นะ เทิงมาติดแมงโอด เทิงติดจักจั่นเนาะ แมงโอดเฮาก็ได้แล้วตัวหนึ่ง ตัวนี้มันสิได้ให้เฮาอยู่บ่เนาะ มาเบิ่งกันพี่น้อง เห็นแต่ปีกเลี้ยวมาไกลนะ เดี๋ยว โอ้ ตัวนี้ก็เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ต่ำๆ หนึ่งเนาะ เนี่ย พี่น้อง ต่ำๆ หนึ่ง ตัวแม่เนาะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้โปรตีนนี่พี่น้อง สองตัวแล้ว เห็นบ่ นางมันน่ะพี่น้อง อันนี้มันน่ะ อันนี้มันน่ะ แจ้งเที่ยงมัน ลืมแล้วพี่น้อง นางมันบ่ มันหลอกขาบเนาะ สองตัวแล้ว ผัวเมียไปได้ส่วนน่ะ ว่าสิมาเลาะนี่สิเนาะ เห็นเสือสองตัวพุ้น ตะกี้เห็นมันฮ้องกว่ามันน่ะพี่น้อง วานนี้เห็นมันฮ้อง อุ้ย เห็นอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย เสียมหันแท้เนี่ย เห็นอีกแล้วตัวหนึ่ง นี่ อยู่เทิงกกอันนี้เนาะ สามตัวแล้วบัดนี้พี่น้อง มาหากันอีกเนาะ จำเลยแล้วสามตัวอยู่ อย่าพอแจวพี่น้อง อันนี้ใหญ่เนาะ หมานอีหลี มันสิได้ติดได้เบิดสามตัวอยู่เนาะพี่น้อง มาเบิ่งกันเนาะ พ่อใหญ่โพยังไปหาเอาไม้อันนั้นอยู่ ไม้ติดอยู่พี่น้อง ติดจักจั่นเนาะ นี่พี่น้อง จักจั่นนี่ นี่ ยาง ติดปีกมันออก ยางอันนี้เนาะ เอามาติดเนาะพี่น้อง พี่น้อง ต้นตำๆ เนาะตัวนี้เนาะ มันสิได้ให้เฮาอยู่เนาะ
ປີກມັນນະ.
ນີ້ ໄດ້ແລ້ວໂຕໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ນະ ແມງໂອດເຮົາເຫັນສາມໂຕໄວ້ ໂຕນັ້ນ ໂຕນັ້ນເນາະ ສາມກຸກເລີຍພີ່ນ້ອງ ລຽນຕິດກັນເລີຍ.
ກີບອອກລູກ ກີບ ກີບ ກີບທຳໄມ ກີບລົງຫຼຸມບົນ ກີບລົງຫຼຸມ.
ປິດປີກອອກ
ກໍຖິ້ມລົງໄປ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ແລ້ວໂຕໜຶ່ງເນາະ ໂຕຜູ້ເນາະ ໂຕນີ້ເนาະ ໂຕຜູ້ພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ມາ ບັດນີ້ໂຕທີສອງກັນຕໍ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂຕທີສາມ.
ຕິດຢູ່.
ຕິດ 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 ຂ້າພຽງ.
ໂອ້ ມີອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ໂຕແມ່ມັນກໍໂຕນີ້.
ເອົາ.
ນີ້ ໄດ້ອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໂຕແມ່ເດ້ໂຕນີ້ນະ.
ໂຕແມ່ ກີບອອກແດ່ລູກ.
ໂຕແມ່ເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂຕແມ່ນະ ມັນໂຕກົ້ນແຫຼມໆເນາະ ກົ້ນແຫຼມໆ ໂຕແມ່ນະ. ເອົາ ອີກໂຕໜຶ່ງບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂຕນີ້ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນສາມໂຕເນາະແມ່ນ.
ໄປເອົານະ ຕິດຈະນອນໄປນະ.
ໂຕນີ້ບໍ່ໂຕແລ້ວເນາະ ໂຕຜູ້ເດ້ໂຕນີ້ ກົ້ນຜູ້
ໂຕຜູ້ ໂຕຜູ້.
ໂຕຜູ້ມັນຮ້ອງເນາະ ໂຕຜູ້ເນາະ ແມງໂອດໄດ້ນະ. ນີ້ໄງ ສາມໂຕເລີຍພີ່ນ້ອງ ສີ່ໂຕເນາະ. ໜອນມັນນະພີ່ນ້ອງ ນາງອັນນີ້ມັນເນາະ ມັນມາຫຼອກຂ້າພີ່ນ້ອງ ມັນໃຫຍ່ສ່ຳນີ້ເນາະ. ມາເບິ່ງກັນ ກົກນີ້ມັນຕ້ອງມີເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າເຮັດນາງມັນເນາະ. ເຮົາໄດ້ແລ້ວສີ່ໂຕພີ່ນ້ອງ ໄປຫາເລາະກັນຕໍ່ອີກເນາະ. ເຫັນສີ່ໂຕພຸ້ນ ແມງໂອດນີ້ເນາະ ໃຫຍ່ກວ່າຈັກຊັ້ນຫຼາຍເທົ່າເຕີບຢູ່ເນາະ. ໂອ້ ງ່ວງແລ້ວມາກິນອັນນີ້ ໃນກິນໝາກມ່ວງພີ່ນ້ອງ ໝາກມ່ວງສຸກ ມັນເລີ່ມສຸກແລ້ວ ໝາກມ່ວງກະສໍເນາະ. ເຫັນແລ້ວພໍ່ ມາ ເອົາມາ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນອີກແລ້ວ ແມງໂອດນະ ນີ້ ໂຕໃຫຍ່ເນາະ ໂຕແມ່ວ່າຈັກໂຕນີ້ ຢ້ານໂຕແມ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ໂຕຜູ້ບໍ່ຈັກ ໂຕຜູ້ພີ່ນ້ອງ ກົ້ນມັນບໍ່ແຫຼມແລ້ວ ໂຕຜູ້ເນາະ ໂຕຜູ້. ອໍ ເຫັນອີກແລ້ວໂຕໜຶ່ງເນາະ.
ได้ไม้มาอีกแล้วนี่ เห็นอีกตัวหนึ่งเนาะ ตัวที่ 5 พี่น้อง มันสิได้ให้อยู่บ่เนาะ มาเบิ่งกัน นี่ บ่สูงปานใดเนาะ ต่ำๆ นี่ มาบัดนี้พี่น้อง มาเบิ่งกันเนาะ ติดตัวนี้สิได้อยู่เนาะ โอ้ ใส่โปรตีนพี่น้อง ติดปีกเอาออกก่อนเนาะ ติดเอายางมันออกพี่น้อง ติดเอายางออกเนาะ เสียงหอยเด้อ แล้วพี่น้อง ต่ำแฮงเลยเนาะ จนเหลียวบ่เห็นเด้อ ว่าสิมาติดจักจั่นบัดนี้ ได้ติดแมงโอดแล้ว หิว เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เห็นหลายแฮง เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ เห็นเอา เห็นเอาบัดนี้ ได้ติดแมงโอดแล้วบัดนี้พี่น้อง ว่าสิมาติดจักจั่นเนาะ
ตัวแม่เลย
ตัวแม่เนาะพี่น้องตัวเนี้ย
เอาแม่ติดมา
ตัวแม่เนาะพี่น้อง มาเบิ่งกันเนาะตัวเนี้ย เดี๋ยวไอ้เฮาเนี่ยย่างให้สิเละเบิดแล้ว แม่แตกเนาะ
เอาไว้ตัวนั้นจะไปไกลมั้ง
ตัวนี้ตัวนั้น ติดยางกันเนาะ
ไปติดตัวนั้นให้ก่อน ลงปิด
ติดปีกออกกันพี่น้อง ตัวนี้มันก้นสีแหลมแหลมๆ อันนี้เนาะ มาพี่น้อง มาตัวนี้อีก ไก่เดียวเลยเนาะ ตัวไก่เดียวเลยพี่น้อง เห็นแล้ว โอ้ ว่าสิมาติดจักจั่นเนาะ ได้มาอีกแล้ว อ้าว
นี่พ่อเว้าอยู่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ โดดใส่ เอาละแม่ ยังไปเชียนหาเบื้อง โอ้ โลดลูกเอ้ย อย่าไปเชียนหาเบื้อง แปะใส่มันวิดแน่หาง มา มันบ่ได้ถืกแปะน่ะ เห็นบ่ แล้ว ทั้งหัวพุ่นมา มา
เฮาก็ผิดพลาดตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนี่ย อยู่เทิงพุ้นเนาะ บ่ยอมพี่น้อง เอาสองบาทแล้วผิดพลาดนะ พ่อใหญ่โพยังไปเอาอันไม้ยาวอยู่เนาะ ไม้ยาวๆ มาติดพี่น้อง บ่ยอมเนาะ เอาให้มันได้ นี่ สิหาติดแมงโอดอยู่แล้วพี่น้อง มันตัวใหญ่เด้ อ๋อ เห็นมันอยู่จุ่มเดียวเลยเนาะพี่น้อง มันอยู่จุ่มเดียวเลย หาเลาะกันต่อเนาะพี่น้องบัดนี้ โตแม่เฮาได้สองโตเนาะ โตแม่เนาะ โตแม่มันแซ่บเด้ มันมันเด้พี่น้อง มันมันเนาะ เอาไม้มาผัดย้ายแล้วพี่น้อง มันย้ายม่วนแล้ว ขึ้นสูงๆ พู้นพี่น้อง มัดใส่เนาะพี่น้อง บัดนี้ไม้มันบ่ถึงเนาะ ไม้ยาวบ่ถึงมันเนาะ มันสิได้อยู่บ่ไง ความคดเนาะพี่น้อง คดนะ เบี้ยวๆ นะ ให้พ่อใหญ่โพติดเนาะพี่น้อง บ่าวพ้วงติด 2 บาดบ่ได้ มา ให้บ่าวพ้วงติดเนาะ บ่าวพ้วงสูงกว่า เหลือหน่อยหนึ่ง
เห็นบ่
พี่น้อง อยู่สูงบ่
มันเห็นแล้วกาถืก เอาหยับขึ้นอีก อันนั้น โอ้ย นี่ๆ โอ้ย แล้ว
โอ้ เห็นอีกแล้วโตหนึ่งเนาะเพิ่นว่า บ่าวพ้วงเลาะมาบ่เห็นเนาะพี่น้อง นี่ซะ เทิงสูงพู้นเนาะ มันสูงเติบอยู่เนาะ ตรงก็โตนี้นะ
โอ้ย เอาหยับขึ้นอีก มันถือนะ หยับขึ้น เออ เอาหยับขึ้น กะกาย เอาหยับเข้านี่ แน่ มันถือมันยากเชียว นี่ยังแตกมาเลย
โตผู้เนาะ โตนี้เนาะ ยางหลายโพด ติดเอาโตมันเลย ติดเอาปีกมันออกเนาะ ยางหลายอีหลีนี่
ไม้กิ่ว เอาลองเสียบกิ่ว
ยางหลายโพดเนาะ แต่ยางหลายโพด ได้อีกแล้วโตหนึ่ง รวมเป็นเจ็ดโตแล้ววะ เจ็ดโตแล้วพี่น้อง ได้นะ กันบ่อนอื่นมันสิมีท่ออันแถวดินให้อยู่บ่เนาะ อ๋อ บูป่าบูดงไปแล้วพี่น้อง บ่อนเฮามาหาอันเพียง หาขุด ฮอยเฮามาหาขุดอันแมงขนูนหน่อยเนาะ แถวนี้เฮามาขุด มีกกหญ้ามันก็อยู่พี่น้อง แถวนี้มันก็มีอยู่เนาะ ตอนนั้นมาหายิงอยู่แถวนี้ก็เห็นอยู่ เดี๋ยวนี้มันจักสิมีหรือบ่เนาะ แนมเบิ่งบ่คักบ่เห็นพี่น้องเด้ เห็นนางมันแล้วพี่น้องเนี่ย เห็นนางมันแล้วนี่เนาะ มันลอกคราบแล้ว แต่โตมันบ่เห็นพี่น้อง โตมันอยู่ไสบัดนี้ เห็นอยู่ นางมันลอกคราบอยู่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งบ่คักบ่เห็นเด้พี่น้อง มันผ่านตาเฮาหน่อยเนาะ มันพรางตาเด้พี่น้อง บ่ได้เนาะพี่น้อง เฮาบ่มีแถวแต่ฮอด ท่อแถวเดิ่นเฮาซ้ำ แถวเดิ่นเฮายังมีกว่าพี่น้อง บ่เห็นโตมันเนาะแถวนี้ ไปหาเอาแมงหยัง แมงแคงกันต่อพี่น้อง มื้อนั้นเด้ วาง 30 ปลายโตนี่พี่น้อง เอาบ่ได้หลายเนาะ ได้หกโตหนึ่ง บ่มีแนวเอามัน จักสิเอาให้ได้ มันบินหนีนะพี่น้อง แมงโอดก็ได้อยู่เจ็ดแปดโตพี่น้อง หาเอาแมงแคงกันต่อเนาะ นี่กำลังหาเลาะติดจักจั่นนะพี่น้อง เสียงมันอยู่เงียอยู่เงียอยู่ นี่เด้ เห็นแล้ว มาเบิ่งกันพี่น้อง <laughs> อันนี้ตัวนั้น เออ เอาบ่ได้อีกแล้วพี่น้อง นี่ ได้แล้ว
นั่นน่ะ เสียงมัน โอ้ย อย่างหลายเลย
อย่างหลายเลยเนาะ
ขาพึ่งอยู่อะ
ก็ได้ตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง ยังเงียๆ อยู่ มันไปนะโอ้ย
หลายอย่างที่เขาไปนี่
นี่แฮพี่น้อง นี่ บ่ได้ เสียงฮ้องหลายอีหลีเนาะ กัน ตัวนี้สิได้อยู่เนาะ นี่ ได้แล้ว อย่างหลายนะ ปิดปีกมันออกเนาะ สองตัวพี่น้อง ฮ้องเงียๆ เงียๆ อยู่ พี่กกอยู่ ໂຕນີ້ຮ້ອງຫຼາຍ ບໍ່ເຫັນໂຕພີ່น้อง ນີ້ເຫັນແລ້ວ. ໄດ້ອີກແລ້ວ. ຢາງໃສ່ຫຼາຍໂພດພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຢາງຫຼາຍໂພດເນາະ. ເອົ້າ ນີ້ມັນແຫແທ້ ແຫນະພີ່ນ້ອງ ຈັກຈັ່ນນະ ພີ່ກະດອກ. ເອົາບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ນີ້ ນີ້ ຕິດໄປແລ້ວ.
ນີ້ ໄດ້ອີກແລ້ວ ຈັກຈັ່ນເນາະນີ້ເນາະ. ສຽງມັນຮ້ອງແຊວໆ ພີ່ນ້ອງ ຈັກໂຕຢູ່ໃສ ເຫັນແຕ່ສຽງ ໂຕບໍ່ເຫັນ. ໄດ້ຢູ່ບໍ່ເນາະ? ບິນໄປໄວ ລັກ ຢູ່ດົງຍັງລັກເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃກ້ ຢູ່ບ້ານເຮົາແຖວໃກ້ໆ ບັດບໍ່ລັກ. ມາຕິດແມງແຄງກັນຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນັ້ນເຮົາທີ່ເຮົານີ້ເນາະ ມີຫຼາຍ ຫາກເອົາມັນບໍ່ໄດ້. ຈັກຈັ່ນເຮົາປະມານເຈັດແປດໂຕໄດ້ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຕິດແມງແຄງໄດ້ບັດນີ້ ຊິມາຕິດແມງແຄງບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໂຫດຮ້າຍອີ່ຫຼີເຮົາ ໂຫດຮ້າຍແທ້ພີ່ນ້ອງ ຕິດຮອດແມງແຄງ ຕິດໄດ້ບໍ່? ເລໄດ້ເສີຍ <laughs> ຕິດແມງແຄງຍັງໄດ້ພີ່ນ້ອງບັດນີ້. ອ້າວ ໂຫດຮ້າຍແທ້.
ເອົ້າ ຕາຍເບິດແລ້ວນີ້.
ຕິດແມງແຄງກໍຍັງໄດ້ພີ່ນ້ອງ ໂຫດຮ້າຍແທ້. ໄດ້ສອງໂຕແລ້ວ ແມງແຄງເຮົາສາມໂຕ ເທິງນຳເພິ່ນເນາະ ຕິດເອົາພີ່ນ້ອງ ຕິດແມງແຄງເອົາບາດນີ້. ເອົ້າ ເລີ
ໃສ່ຖົງໃຫ້ແດ່
ນີ້ ຕົກ ຕົກ ເອົ້າ ໂອ້ ເລະເອົາອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼູດມືຊ້ຳ ໄດ້ສາມໂຕ ໄປໂຕໜຶ່ງ ໄດ້ສອງໂຕເນາະ.
ไม้ก็บ่ถึงบัดนี้ สั่นเอาแล้วบัดนี้เนาะ ถ้าเบิ่งเด้อ สั่น เพิ่นสั่นนะ ถ้าเบิ่งเพิ่นสั่นพี่น้อง หลายนะ โอ้ ไปแล้วตัวหนึ่ง โอ้ โอ้ เงียๆ เงียๆ ไป โอ้ อ๋อ สั่นก็ไปซื่อพี่น้อง บ่ได้
โอ้ ตัว
บ่เห็นว่าบินหนีเบิดพี่น้อง นี่ ไปติดเอาตัวหนึ่งเนาะ บ่ได้ครับพี่น้อง ติดแมงแคงเลยฮะ เปิดหลายฮะ
ต้องแข็งแฮง
แมงแคงก็ย้านบาดนี้ สรุปผลงานมื้อนี้เนาะพี่น้อง แมงโอดน่ะได้อยู่เจ็ดโตเนาะ แมงแคงได้อยู่สองโต แมงโอดได้ เฟียจักจั่นได้อยู่หนึ่งโต สองโต สามโต สี่โต ห้าโตพี่น้อง แมงแคงได้สองโตเนาะ แมงโอดเฮาได้เจ็ดโต หมานเติบอยู่ ว่าแต่สิมาติดจักจั่นเนาะ เห็นแมงโอดเลยติดแมงโอดเลย แมงโอดตัวใหญ่พี่น้อง หมานเติบเนาะมื้อนี้เนาะ เมือแจ่วกินพี่น้อง แจ่วแซ่บเนาะ แมงโอดเฮา สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ถ้ามักก็ฝากพี่น้องเด้อพี่น้อง พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวพ้วงปานทองสายหลายเด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องนี่เด้อ บ๊ายบาย